สวัสดีครับสำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน แล้วก็นักเรียนที่เรียนอยู่ในโรงเรียนนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าวันนี้เป็น อี พี ที่ สิบแปด ครับในเรื่องของอะไรรูปแบบของงานทัศนศิลป์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น อี พี ที่ สิบแปด ในเรื่องของรูปแบบงานทัศนศิลป์นะฮะก็เดี๋ยวมาเรียนรู้กันนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วเป็น อี พี สิบเจ็ด ในเรื่องของ ศิลปะท้องถิ่นในภาคใต้ก็หลายคนส่งงานก็เข้ามาถูกนะครับบางคนก็ยังส่งไม่ถูกไม่ถูกเพราะว่าไม่ได้ใส่ อี พี หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจก็ยังไงก็เวลาส่งงานทุกครั้งนะครับให้ใส่ อี พี ให้คุณครูด้วยเพราะว่าเนื้องานภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้มันใกล้เคียงกันนะครับนี่มาดูเนาะเราวันนี้ในเรื่องของนะบนจอพอเห็นเนาะออนไลน์ก็น่าจะเห็นเดี๋ยวไงมาดูในเรื่องของรูปแบบของงานทัศนศิลป์นะครับก็เราเรียนของท้องถิ่นไปแล้วมาดูของหลากหลายที่อยู่ในพบเห็นในชีวิตประจำวันได้ง่ายอ่ะมาดูจากทีวี แน่นอนไข่พะโล้เป็นภาพถ่ายหรือภาพวาด ใคร ฮะใครว่าถ่ายยกมือ ใครว่าภาพวาด ตัวนี้ เป็นภาพวาด ไม่ใช่ภาพถ่าย นะครับ เหมือน เหมือนเลย เหมือนเป๊ะเหมือนจริงๆดูแยกไม่ออกนะครับ เหมือนไหม เหมือน อ่าเป็นเทคนิคสีน้ำมันนะครับเทคนิคสีน้ำมันก็จะเกลี่ยเนียนจากที่เธอเขียนไปนะครับคือหนึ่งอะไรมันจะมีรูปแบบของงานทัศนศิลป์จากที่ครูยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่อันนั้นเขาเรียกว่าการเขียนภาพเสมือนจริง ถ้าภาษาเราก็ เหมือนมากเหมือนเลยใช่ไหมอ่าเหมือนมากนะครับหลักการมันเป็นยังไงเรามาดูนะเราเอาเราไม่เน้นเนื้อหาเยอะเรามาดูนะครับเสมือนจริงคืออะไรคืองานนะครับที่เหมือนจริงดังที่ปรากฏอยู่ในธรรมชาติเช่นการเขียนภาพเหมือน อ่าเหมือนคนเหมือนสัตว์ทิวทัศน์หรือปั้นเหมือนปั้นแกะสลักเหมือนรูปหล่อเหมือนบุคคลสำคัญอนุสาวรีย์งานประติมากรรมที่เราเรียนไปแล้วพวกนี้จัดว่าอยู่ในแบบเสมือนจริง เห็นเหมือนอย่างเหมือนได้หมดนะครับได้หมด อ่าเราเราแยกงานให้ถูกนะแต่วันนี้คำถามเยอะ วันนี้ชิงคำถาม นะ มาดูอีกรูปแบบหนึ่งลองดูนะ รูปแบบไหน รูปแบบที่สองที่นิยมทำกัน คือตัดทอนไม่ไม่ บิดเบือนไปจากความเป็นจริงให้ความสำคัญกับรูปแบบน้อยลงให้ความสำคัญกับความคิดของศิลปินมากขึ้น นะ เดี๋ยวค่อยมาดูเราจะเห็นใช่ไหม ดอกดอกไม้ที่ไหนมันเป็นแบบนี้ ไม่มีใช้วิธีการแต้มแต้มแต้มป้ายป้าย นะครับแต่ก็ยังดูออกว่าเป็นแจกันกับดอกไม้ยังดูออกแต่เขาลดทอนรูปแบบลง ไม่ไม่เหมือนโอ้โหทีเดียวเป๊ะ คือเขาไม่ได้สนใจว่าเหมือนอันนี้เขาชอบตามตามความอาอารมณ์ของเขาต่อไปอีกรูปแบบหนึ่งรูปแบบที่สามรูปแบบนี้คืออะไร อ่า ไม่มีรูปแบบ เรื่องราวเหมือนจริงเลย อ่ามุ่งอะไรมุ่งแต่อารมณ์ มุ่งแต่อารมณ์ ตอบไม่ได้ว่าคืออะไร ไม่รู้ ไม่รู้แล้วแล้วใช่ทีนี้เรามาดู สามแบบที่เราอยู่บนกระดานเมื่อสักครู่ เดี๋ยวจะให้แยกแล้วนะ เรามาดู ดูนะจ๊ะ หนึ่งแบบที่หนึ่ง เรามาดูหนึ่งรูปแบบที่หนึ่งคือเสมือนจริงหลักการง่ายๆวาดแล้วเหมือน เห็นเข้าไปแล้วเหมือนบางกลุ่มคนเขาก็นิยมเรียกว่า realistic ภาพเหมือน นะครับ รูปแบบที่สองรูปแบบไหนรูปแบบตัดทอนออก ตัดทอนออก คือยังมองเห็นเค้าโครงว่าสิ่งนั้นคือ อะไร การระบายสีขึ้นอยู่กับอารมณ์ของของศิลปินเขา แต่ยังรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร รูปแบบที่สาม คือตามความรู้สึกไม่ได้ยึดติดกับความเป็นจริงไม่ได้ยึดติดกับความเหมือนอยากจะใส่อะไรก็ใส่เหมือนที่เธอเคยเห็นภาพว่าโอ้ระบายสีอะไรมาไม่เห็นรู้เรื่องเลยเคยเห็นไหมภาพแบบนี้ อ้าววันนี้มาดูตัวอย่างเนาะ จัดแบบไหน หนึ่งสองสาม อ่ารูปแบบเสมือนจริงเทคนิคสีไม้อันนี้สีไม้ ใช่ไหมแบบเสมือนจริง แบบไหน อ่าตัดทอนลงนะครับก็แต่ก็ยังรู้อยู่ว่า อ่าเป็นรูปอะไรนะครับ อ่าเป็นแบบ abstract ความรู้สึกนะครับเป็นแบบ abstract ความรู้สึกนะ ไม่ได้สนใจว่าเป็นรูปแบบอะไรนะครับครูครับแล้วงานแบบนี้ดูยังไง ถ้าเป็นเด็กๆก็จะบอกว่า ถ้าสวยดูแล้วสวย ก็ดูต่อแล้วคิดวิเคราะห์ว่าเขากำลังจะสื่ออะไร แต่ถ้าดูแล้วไม่สวยก็เดินผ่านไปเท่านั้นเองการมองงาน abstract มันก็เหมือนการดูเมฆอะ เออรูปร่างอะไรก็จินตนาการไปตามนั้นนะครับ นี่สำหรับเด็กๆนะ อ่าถ้าคิดเงี้ยคิดง่ายๆนะครับ อ้าวทีนี้เป็นคำถาม อ่าติ๊กที่ขอบไว้ส่วนที่เรียนออนไลน์นะครับสำหรับงานนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการหาภาพที่มันเป็นลักษณะอ่าแบบเสมือนจริงแบบตัดทอนและอ่าตามความรู้สึกเดี๋ยวท้ายชั่วโมงครูจะสั่งงานนะครับออนไลน์นะ อ้าวเรามาดูวิธีการตอบเหมือนเดิมนะ ยกมือชี้ตอบตะโกนตอบเพื่อนเอาไปกิน ห้ามโกรธเพื่อนโดยเด็ดขาดป้ายแบบที่ หนึ่งไปภาพที่หนึ่ง กอดอก ยกเชิญครับ แบบตัดทอนเพราะยังมองออกว่า อ่าเป็นรูปแบบอะไร ชก ยก เชิญครับ เหมือนจริงจ้า เสมือนจริงจ้า ยกเชิญครับเสื้อ เดี๋ยว ตามความรู้สึกมองไม่รู้เรื่องมองได้อารมณ์นะครับ ยกเชิญครับ ตัดทอน เสมือนจริง ตัดทอนถูกต้องครับเสมือนจริงผิดนะจ๊ะเพราะยังมองออกว่าเป็น เป็นรูปคนเห็นไหมยังมองออก อ่าเริ่ม เทคนิคสีไม้ ยกไม้บรรทัด เชิญครับ แบนเสมือนจริงเก่งมาก ยกดินสอ ตามความรู้สึก โอเค นักเรียนก็คงพอเข้าใจนะครับสำหรับรูปแบบของงานทัศนศิลป์สำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์นะครับให้เข้าไปหารูปแบบภาพที่เป็นงานเสมือนจริงตัดทอนหรือตามความรู้สึกภาพแบบไหนก็ได้ตามที่เป็นตัวอย่างที่ครูขึ้นไว้ให้ที่สอนกับพวกออนไซต์ให้นะครับไปหารูปแบบมาพิมพ์เข้าไปก็ได้ภาพเสมือนจริงภาพตัดทอนภาพตามความรู้สึกหรือจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้พิมพ์เข้าไปใน Google สำหรับนักเรียนที่ไม่มีระบบอินเทอร์เน็ตนักเรียนก็ดูในหนังสือเรียนที่เป็นวิชาอื่นๆที่มีภาพประกอบและมีลักษณะเหมือนเสมือนจริงหรืออาจจะเป็นการตัดทอนเข้ามาช่วยหรือหนังสือนิตยสารอยู่ที่บ้านนะครับอย่าลืมเขียนชื่อ อี พี ใส่ให้ครูด้วยแล้วต้องระบุมาด้วยนะครับว่าเป็นแบบไหนเป็นแบบเสมือนจริงเป็นแบบตัดทอนหรือว่าเป็นแบบตามความรู้สึกครับพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับสวัสดีจ้า ย